เหลือน้อยกันแล้วครับก็เลยแบบเล่นเปิดตัว
ครับ
มากไม่ได้ครับ เราบอกว่าตอนนี้ครับสกอร์รวมเนี่ย9-7 นะครับคือถ้า AA ได้ win เนี้ยสกอร์รวมจะเป็น 9-8 เสียดาย
ครับ
win เดียว
แม่เสียดายจริงๆครับ
มาดู win นี้กันครับ GZ เหมือนจะบุกไวโซน A ครับ
ยังยิงทีไฟออกไปครับระเบิดนี่มาเต็มทิศเต็มทางแล้วมีทั้งสโมกมีทั้งควัน มีทั้งระเบิดและแฟดโอ้โห
แต่ก็ยังไม่รีบเดินนะครับแล้ว
อาเซียโดนลุม
นี่ครับ
headshot ไปแล้วก็เอาคืนมาโดยสตาร์ลิกแล้วดอปเปอร์เก็บคาราเมลโอ้โหเลาฟี่ครับเก็บสตาร์ลิกขึ้นโดดขึ้นมาอีทาเลเล่มาช่วยเพื่อนไว้ครับโอ้โหแล้วโดนคืนไปโดยสนุก เหลือ1-1 HuaHed
เหลือ HuaHed กับสนุกครับแต่ต้องบอกว่า HuaHed ดูเลือดครับพี่โอ้โห
โอ้ยสะดุดบันไดนี่ไปเกิดเลยนะครับ
เหลือกระติ๋งหนึ่ง ฮะ
Bomb has been planted.
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ความหวังอยู่ที่ HuaHed ครับไม่ได้วิ่งเท้าเปล่าคนนี้ครับ
โอ้โหปะทะกันจังหวะเดียวครับพี่เมื่อสักครู่ครับ8ศพรวดครับแป๊บเดียวเลยฮะ
ภาคไม่ทันอ่ะเอ้ย timing ครับ timing ครับโอ้โหนี่ครับ
อ้าว
HuaHed ทำได้ครับ
โอ้
เหลือ 3
โห คือต้องบอกว่าผมเป็นสนุกผมก็ไม่คิดว่าHuaHed จะวิ่งอ้อมบ้านมาอย่างนี้ครับ
ครับผมและไม่ได้ยินเสียงด้วยเมื่อกี้
Bomb defused. Win.
โอ้